เออ เอาอ่ะเออใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ครับ ไม่ยอมครับ คนครับเหนื่อย สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องรักสนุกฟิชชิ่งอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มาตกปลาที่เขื่อนป่าสักอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้อยู่แพหนึ่งนะครับที่แพสามน้าครับ ก็มามาติดตามชมกันนะครับ ว่าเราจะได้ตัวไซส์ใหญ่ๆไหมครับ วันนี้ครับมากับน้าช้างนะครับ นี่ครับ น้าช้างครับ
สวัสดีครับ
ส่งมาจากบางนาครับ นี่ครับเจ๊น้ำครับ
พุงข้าแข็ง
มึงค่าแขกอะไรนะ
มาใกล้จะจุกนี่
ก็มาลุ้นครับว่าทีมงานผมจะเป็นยังไงนะครับ จะมีไซส์ใหญ่ๆให้ชมหรือเปล่านะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ ไป
Hmm, let's see. Hmm, let's see.
เออ มาแล้วครับตะเพียนไซส์สวยนะครับ ไซส์เผาครับ สุดยอดครับ ฝากด้วยครับ แพสามนานะครับ
แพ้สดแพ้สดไว้เลยเหรอ
แพหนึ่งนะครับ สุดยอดครับ เพียนไซส์ใหญ่นะครับ
ถ่ายไว้
ไปไป
แล้วไปดึงวะ
อืม
ไปดึง
ไปเอาอะ
อะไรกันไปลงนะ จับเติมนะ
เคยทุบ
ปิดรอบด้วย
เคยทุบนี่ครับ
ทำไม
Hmm, let's see. Hmm, let's see. Hmm, let's see.
มาแล้วครับ มาแล้วครับปลาไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับ มือเยอะนะครับ เจ๊น้ำของเรานะครับ มาแล้วครับงัดหน่อยงัดหน่อย
อุ้ย
อืด
สวยครับ
ไซส์สวยครับผม
มันจะพาเลย
มือเยอะของเรานะครับ นี่ครับ มือใหม่ครับ ไซส์ใหญ่ต้องมานะครับ
ปลา
กับเจน้ำครับ
ร้านวุ้ย
มันยังไม่ยอมมันยังไม่ยอม ไม่ขึ้นครับ งัดนิดนึงเอ้ยยีสกสายสองน่าจะได้ครับ
บารอสวน
ตึงกว่านี้เดี๋ยวขาด มาแล้วครับ นี่ครับ
ไปไม่ใช่เยอะ
มือเยอะของเราครับ <laughs> โอ้ใหญ่มากครับ
ใจมาก
สองกว่ามีครับสองถึงสามโลครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้
จะอยู่ไหมเนี่ย
นี่ครับมือเยอะนะครับ เจ๊น้ำนะครับ ส่งตัวมาจากบางนานะครับ
หรือแค่รีบมันก็ขึ้นบางทีว่าผู้เชรู้แค่รีบ
ยังไม่ยอมนะครับ เมื่อยแล้ว นี่ครับ เหนื่อยแล้วครับผม เหนื่อยแล้วครับ ไซส์สามโลครับ ไซส์นี้ใหญ่มากครับ เฮ้ยมันเข้าใต้แพแล้ว กับหมายธรรมชาตินะครับ แพครับ แพปลาธรรมชาตินะครับ แรงดีหน่อยนะครับ ไซส์สามโลได้ครับตัวนี้ อ่ะ
มาดูกันว่าคนกับปลานะจะหมดแรง
<laughs> อ่ะ อ่ะ เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นี่ครับ ไม่ยอมครับ คนครับเหนื่อยแล้วครับ <laughs> น้ำยืนขยับไปข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวมันเข้าใต้แพ เอาทีนี้ หย่อนคันลงแล้วก็งัดปลาขึ้น เออ นั่นแหละ อืด เรามาลุ้นกันครับ จะได้ตัวไหมครับ <laughs> อ้าว เป็นไงครับ ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ
เป็นละมั้ง เมื่อยแล้ว
<laughs> เมื่อยแล้ว มือใหม่นะครับ <laughs> ยังไม่ยอมครับ โอ้ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
แน่ยังแน่
ยังไม่ยอมครับ <laughs> กว่ากว่า เหนื่อยแล้วครับ <laughs> ดูหน้าตาคนเยอะเลยครับ <laughs> เออเอาลอยแล้ว
เหนื่อยก่อนป้า
ช้างตาก ช้างตาก
เหนื่อยอ่ะ
ลอยแล้วครับ ลอยแล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งถอยถอยหลังนี่ก็ได้นะนานไม่ใช่
ถอย ถอยเยอะเกินก็ไม่ได้ ต้องหมุนเข้า หมุนเข้า ถอยเยอะเดี๋ยวมันมุดใต้แพ เนี่ยเดี๋ยวมันติดไม้นี่เลยน้ำ หมุน หมุนหย่อนคันแล้วก็หมุน หย่อนคันแล้วก็หมุน
คือคือ
ใหญ่ด้วยครับ กับ
เร็วไปตา
แต่ว่ายกยกกัน โอ้
สวยงาม มือใหม่ ปลาใหญ่กับมือใหม่นะครับ นี่ครับ คนเยอะครับ ตัวแรกก็ยอมแล้วเนี่ย <laughs> ร้องแล้ว ตาย
มา
ถ่ายรูปอ่ะ นี่ที่จับที่จับปลาถ่ายรูปไหม
มาแล้วครับ ยีสกไซส์
ใส่สวยครับวันนี้ใส่สวย
สุดยอดครับนี่ครับ มือเล่นของเรานะครับ หอบตัวแรกครับ ไปไปกันเลยครับตัวต่อไป
แต่รวม
เฮ้ยเฮ้ยช่างช่าง เออ ป่าเขาเขาเชี่ยช่าง
วันนี้คนไปทำงาน
ไปทุ่มช่างไปนะ ไปทุ่ม หลายไปเกิดเลยไปโก อ๋อไม่ใช่หรอกรอบมันหนืดด้วย ไม่เกี่ยวกันเหรอเฮ้ยช่างมันก็ได้ช่างมันก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยวรวมไปดีวะ รวมแล้วช่างช่างปุ๊บ นี่เหรอ
เอ๊ะ
ชกชก ช้างได้เล่นแล้วไหวว่ะ ช้างโอ้ย
โอ้ยแต่
โอ้ได้เล่นก่อนกูอีกแล้ว โอ้ย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเริ่มมาครับ
มาเลยครับ นี่ครับฝีมือคนเล่นครับ มาจากมาจากไหนวะ
นี่ครับเทพ
กรุงเทพครับบางนานะครับ ก่อนจะมาถึงนะครับ วนตรงนี้ไปสามรอบครับ มาแล้วอีสกไซส์แวนแวนแอดแอดดูช้างได้เล่นก่อนเลยเจน้ำครับเมื่อไรจะเริ่มครับ
เดี๋ยวสกัดเตะโบ เดี๋ยววิ่ง
นี่เดี๋ยวมาเลยครับอีสกครับไซส์แอดแอด
โอนค่าเช
ตามตัวต่อไปนะครับ
กันละตีวง
สุดยอด โอ้สบายจัง เจ้าตู้ไม่ไม่ไม่เนี่ย ยาวเฮ้ย
โอ
โอ้ยยีส้ก โดดโดด
เอาลูกป้าไปส่งลูกติดนี่แล้วมา ใช่ไหม
เฮ้ยกินอยู่คันเดียวไอ้เหี้ย
เริ่มสติ
กินไปทำไม เงียบนี่มาดู บับ นี่มาแล้วครับ
แล้วท่านที่ทำยิบยิบอะไร
พอได้เล่นครับผม มาเลยครับยีสกครับตัวที่สองของเรานะครับ ไซส์ เอส เอส เลย ตามตัวต่อไปนะครับ
สุดท้ายครับ
เย็นเราต้องปิดคลิปแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะไปเยอะ
ว่านี่นะ
ปลาใหญ่
เอมันเลื่อนหนักไหมนะโอ้ อะไรบ้างเฮ้ยหลุดเลย ตาม ดู ได้เก่งนะ นี่เลย ไปดู ได้เก่ง ว่าอะไรโนติ
น้ำครบเหรอเลย ร้อยห้ามีแน่ นี่ครับ ผมไม่แตกครับ ผมไม่แตก ไม่อยู่ครับ เอาใหม่ครับ
บงกูมเรียกไปงานก็ตั้มมาเจอ
ไม่นะกดแช่เลยไม่ใช่เหรอ เมนอันนี้ปุ๊บมันปุ๊บน้ำ ผล ตะกล้องมาแล้ว เห็นนะ
แล้วก็กาม
เดี๋ยวเข้าไป ครับ ทำไมเล่นแต่รอบกระตอรออย่างเงี้ย
อะไร ก็ ไม่แย่ว่ะ
นี่ตัวทางไปในตอนช้างช้างหวานหวานเลย มาอีกแล้วครับฝีมือนายช้างนะครับไซส์ ปลา
แซ่บอ่ะ
ปากกาไซส์โลกว่าครับผม
มาเว้ย ขึ้นตรา แล้วมันสบายสุขภาพแล้ว
เฉย คือแบบที่แค่เรื่องมา คนเสียนะครับ มาแล้วครับปากกาไซส์โลกว่า
ว่าพึ่งโมก้าสวยเลย
มาอีกแล้วครับปากกาไซส์โลกว่าๆนะครับ กับ น้าช้างนะครับมือเยอะของเรานะครับ ติดตามได้ครับแพสามน้านะครับ ตามตัวต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กับแพสามน้านะครับ ถือว่าผลงานยอดมากนะครับ นี่ครับ ฝีมือครับน้าช้างกับเจ๊น้ำนะครับสุดยอดครับ งัดกระจายนะครับ ก็ ขอตัวลาครับวันนี้ครับบ่ายสองครับอากาศไม่ค่อยดีครับรีบกลับครับ
ลาแล้วครับ
นี่ครับปลาที่สวยครับ ตัวครับปลากระมังก็ พอได้เล่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ